หิน หินถ้ำมอง จ้ะ บรรยากาศเป็นยังไงจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ นี่จ้ะผม อำเภอเทพสถิตจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ ขึ้นไปข้างบนนั่นก็จะเป็นองศา นั่นคือวิว ตรงนี้คือทางลงแต่ว่าอย่าซูมหินฟีฟ้าให้เบิ่ง นี่คือหินฟีฟ้าจ้ะเป็นรูปหินที่เป็นธรรมชาติจ้ะ นี่คือบรรยากาศ ฟีฟ้านะจ้ะ เดินลงกับพอสมควรอยู่เนาะจ้ะ ทางเดินลง เอาหินฟีฟ้าก่อน เดี๋ยวหินทำมองค่อยไปจ้ะเพื่อนๆเบิ่งไปน้ำกันจ้ะยายออก เอามาให้ชมหน่อยถือว่า จะชันและอันตรายหน่อยจ้ะสำหรับยายออกจ้ะเดี๋ยวยายออกจะหิน หินทำมอง จ้ะ บรรยากาศเป็นยังไงจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ นี่จ้ะปีป่าหน่อยจ้ะ เดินลงกับพอสมควรอยู่หน่อยจ้ะ ทางเดินลง จ้ะนี่เลยทางเดินลงจ้ะ เดี๋ยวก็ค่อยย่อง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 นะจ้ะ นี่คือทางเดินลง ที่จะไปพิชิตหินฟีฟ้ากันจ้ะ เป็นหินถ้ำมอง จ้ะ ตรงนี้จะเป็นหินถ้ำมองจ้ะ นี่คืออุทยานแห่งชาติ จ้ะ เดินทางลงยายออกจะไปหอดบ่นี่ ทางลง ถ้ายายออกไปหอดยายออกก็สิยืนอยู่หมองนี้เลยจ้ะ เพราะว่าทางลงรู้สึกจ้ะยายออกคงจะไปบ่ถึงไกลๆดอกมือจ้ะเพราะว่า เอ่อเบิ่งทางลงกะน่าจะมี ปัญหาสำหรับยายออกหน่อย หินฟีฟ้าจ้ะองศา นั่นคือวิว ตรงนี้คือทางลงแต่ว่ายายจ้ะ เดินทางลงยายออกจะไปหอดบ่นี่ ทางลง ถ้ายายออกไปหอดยายออกก็สิยืนอยู่หมองนี้เลยจ้ะ เพราะว่าทางลงรู้สึก นี่เลยจ้ะ สวยงามจ้ะ เพื่อนเพื่อน จ้ะผู้ใดอยากมาก็มาด้วยจ้ะ จังหวัดชัยภูมิจ้ะ ข้างหน้าไป หินฟีฟ้ามันก็จะเป็นรูปไม้จ้ะยายออกอยู่ตรงนี้จ้ะ เป็นยังไงจ้ะเพื่อนเพื่อน ธรรมชาติ ขึ้นมาก็หอบเลยจ้ะ เดี๋ยวยายออกจับจ้ะยายออกคงจะไปบ่ถึงไกลๆดอกมือจ้ะเพราะว่า เอ่อเบิ่งทางลงกะน่าจะมี ปัญหาสำหรับยายออกหน่อย หินฟีฟ้าจ้ะ เอาหินฟีฟ้าก่อน เดี๋ยวหินทำมองค่อยไปจ้ะเพื่อนเพื่อน เบิ่งไปน้ำกันจ้ะยายออก เอามาให้ชมหน่อยองศา นั่นคือวิว ตรงนี้คือทางลงแต่ว่ายายเห็นทำมองเลยจ้ะ จ้ะคลิปนี้ก็แค่นี้นะเนาะจ้ะยาวเกินไปจ้ะใช้บายบายซูมหินฟีฟ้าให้เบิ่ง นี่คือหินฟีฟ้าจ้ะเป็นรูปหินที่เป็นธรรมชาติจ้ะ นี่คือบรรยากาศ นี่เลยจ้ะ สวยงามจ้ะ เพื่อนๆ จ้ะผู้ใดอยากมาก็มาด้วยจ้ะ จังหวัดชัยภูมิ ไปทางนี้ เป็นหินฟีฟ้า ไปทางนี้ สิบสี่ เอาหินฟีฟ้าก่อน เดี๋ยวหินทำมองค่อยไปจ้ะเพื่อนๆเบิ่งไปน้ำกันจ้ะยายออก เอามาให้ชมหน่อยจ้ะ เดินทางลงยายออกจะไปหอดบ่นี่ ทางลง ถ้ายายออกบ่ไปหอดยายออกก็สิยืนอยู่หม้องนี้เลยจ้ะ เพราะว่าทางลงรู้สึก ป่าหินงาม เดี๋ยวยายออกจะพาไป หินฟีฟ้าที่คนนิยมไปกันเนาะจ้ะ จ้ะ ตามยายออก หินฟีฟ้านี่จะดังมากจ้ะอยู่ตรงนี้เนาะจ้ะ แต่ตรงนี้จ้ะยายออกคงจะไปบ่ถึงไกลๆดอกเนาะจ้ะเพราะว่า เอ่อเบิ่งทางลงกะน่าจะมี ปัญหาสำหรับยายออกหน่อย หินฟีฟ้าจ้ะจ้ะนี่เลยทางเดินลงจ้ะ ยายก็ค่อยย่อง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 นะจ้ะ นี่คือทางเดินลง ที่จะไปพิชิตหินฟีฟ้ากันจ้ะ นี่เลยจ้ะ สวยงามจ้ะ เพื่อนเพื่อน จ้ะผู้ใดอยากมาก็มาด้วยจ้ะ จังหวัดชัยภูมิ หินฟีฟ้านี่จะดังมากจ้ะอยู่ตรงนี้เนาะจ้ะ แต่ตรงนี้ ป่าหินงาม เดี๋ยวยายออกจะพาไป หินฟีฟ้าที่คนนิยมไปกันเนาะจ้ะ จ้ะ ตามยายออก นี่เลยจ้ะ สวยงามจ้ะ เพื่อนเพื่อน จ้ะผู้ใดอยากมาก็มาด้วยจ้ะ จังหวัดชัยภูมิ ไปทางนี้ เป็นหินฟีฟ้า ไปทางนี้ สิบสี่ เดินทางลงยายออกจะไปหอดบ่นี่ ทางลง ถ้ายายออกบ่ไปหอดยายออกก็สิยืนอยู่หม้องนี้เลยจ้ะ เพราะว่าทางลงรู้สึกจ้ะสุดยอดเดี๋ยวยายออกจะจะ หมุนสามร้อยหกสิบองศาให้เบิ่งเนาะเพื่อนเพื่อนเนาะนี่จ้ะหินฟีฟ้าเนาะจ้ะ หมุนสามร้อยหกสิบฟีฟ้าเนาะจ้ะ เดินลงกับพอสมควรอยู่เนาะจ้ะ ทางเดินลง จ้ะ เดินทางลงยายออกจะไปหอดบ่นี่ ทางลง ถ้ายายออกบ่ไปหอดยายออกก็สิยืนอยู่หม้องนี้เลยจ้ะ เพราะว่าทางลงรู้สึกซูมหินฟีฟ้าให้เบิ่ง นี่คือหินฟีฟ้าจ้ะเป็นรูปหินที่เป็นธรรมชาติจ้ะ นี่คือบรรยากาศ ได้จ้ะสุดยอดเดี๋ยวยายออจะจะ หมุนสามร้อยหกสิบองศาให้เบิ่งเนาะเพื่อนๆเนาะนี่จ้ะหินฟีฟ้าเนาะจ้ะ หมุนสามร้อยหกสิบถือว่า จะชันและอันตรายเนาะจ้ะสำหรับยายออจ้ะเดี๋ยวยายออจะมาจ้ะยายอออยู่ตรงนี้จ้ะ เป็นยังไงจ้ะเพื่อนๆ ธรรมชาติ ขึ้นมาก็หอบเลยจ้ะ เดี๋ยวยายออจะหิน หินทำมอง จ้ะ บรรยากาศเป็นยังไงจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ นี่จ้ะ ป่าหินงาม เดี๋ยวยายออจะพาไป หินฟีฝ่าที่คนนิยมไปกันเนาะจ้ะ จ้ะ ตามยายออเป็นหินถ้ำมอง จ้ะ ตรงนี้จะเป็นหินถ้ำมองจ้ะ นี่คืออุทยานแห่งชาติ ดูอยู่ไกลๆเนาะจ้ะ จ้ะเป็นยังไงจ้ะเพื่อนๆ จ้ายายโอชนะแล้ว ยายออกมาถึงตรงนี้ ไปทางนี้ เป็นหินฟีฟ้า ไปทางนี้ สิบสี่ออกสามารถที่จะลงไปได้ เนาะจ้ะเพราะว่า ชันเนาะจ้ะสำหรับสุขภาพของร่างกายของยายอ่อนเนาะจ้ะ ยายอ่อนก็จะเอาบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้ะเปียดจ้ะ ข้างหน้าไป หินฟีฟ้ามันก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยทางเดินลงจ้ะ เดี๋ยวก็ค่อยย่อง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 นะจ้ะ นี่คือทางเดินลง ที่จะไปพิชิตหินฟีฟ้ากันจ้ะองศา นั่นคือวิว ตรงนี้คือทางลงแต่ว่ายายเปียดจ้ะ ข้างหน้าไป หินฟีฟ้ามันก็จะเป็นรูป เอาหินฟีฟ้าก่อน เดี๋ยวหินทำมองค่อยไปจ้ะเพื่อนเพื่อน เบิ่งไปน้ำกันจ้ะยายออก เอามาให้ชมหน่อย หินฟีฟ้านี่จะดังมากจ้ะอยู่ตรงนี้เนาะจ้ะ แต่ตรงนี้จ้ะนี่เลยทางเดินลงจ้ะ เดี๋ยวก็ค่อยย่อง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 นะจ้ะ นี่คือทางเดินลง ที่จะไปพิชิตหินฟีฟ้ากันจ้ะ เดินทางลงยายออกจะไปหอดบ่นี่ ทางลง ถ้ายายออกไปหอดยายออกก็สิยืนอยู่หมองนี้เลยจ้ะ เพราะว่าทางลงรู้สึก เอาหินฟีฟ้าก่อน เดี๋ยวหินทำมองค่อยไปจ้ะเพื่อนเพื่อน เบิ่งไปน้ำกันจ้ะยายออก เอามาให้ชมหน่อย ป่าหินงาม เดี๋ยวยายออกจะพาไป หินฟีฟ้าที่คนนิยมไปกันเนาะจ้ะ จ้ะ ตามยายออก เป็นหินถ้ำมอง จ้ะ ตรงนี้จะเป็นหินถ้ำมองจ้ะ นี่คืออุทยานแห่งชาติ ออกสามารถที่จะลงไปได้ เนาะจ้ะเพราะว่า ชันเนาะจ้ะสำหรับสุขภาพของร่างกายของยายอ่อนเนาะจ้ะ ยายอ่อนก็จะเอาบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้ะเม็ด เป็นหินถ้ำมอง จ้ะ ตรงนี้จะเป็นหินถ้ำมองจ้ะ นี่คืออุทยานแห่งชาติ มาจ้ะยายออกอยู่ตรงนี้จ้ะ เป็นยังไงจ้ะเพื่อนๆ ธรรมชาติ ขึ้นมาก็หอบเลยจ้ะ เดี๋ยวยายออกจะอาบน้ำนี่เลยทางเดินลงจ้ะ เดี๋ยวก็ค่อยย่อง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 นะจ้ะ นี่คือทางเดินลง ที่จะไปพิชิตหินฟีฟ้ากันจ้ะ หินฟีฟ้านี่จะดังมากจ้ะอยู่ตรงนี้เนาะจ้ะ แต่ตรงนี้เป็น อำเภอเทพสถิตจ้ะ จ้ะ เนาะจ้ะ ขึ้นไปข้างบนนั่นก็จะเป็นหิน เอาหินฟีฟ้าก่อน เดี๋ยวหินทำมองค่อยไปจ้ะเพื่อนๆเบิ้งไปน้ำกันจ้ะยายออก เอามาให้ชมหน่อย เอาหินฟีฟ้าก่อน เดี๋ยวหินทำมอง